นี่ได้กินกินด้วยอยู่กับขั่วหนู
อยู่กับพี่ไส้เฮาที่เป็นอบตอยู่ได้
เออกินขั่วหนูน้ำกันนะครับ กันเอาตัวละหน้าตัวละเป็นผู้เฮ็ดสู้กินแซ่บๆอืม
เพราะว่าไอ้แม่บอกแซมนี่ มาอยู่สามพันอยู่สามพัน
นี่ผักสะเดาดินนะครับแต่ว่าเขาก็บ่ได้ใส่หลายดอกใส่หลายมันสิขมสิขมบ่นัวเอาใส่พอจักน้อยนะครับพี่น้อง โอเคครับผมนะครับให้น้องแป้งล้างผักให้เรียบร้อยแล้วเอา เบาโจกเองต่อเข้าไปนี่
มันบ่ส้มครับ
เอามันผสมเป็นยังไงจะผสมครับผม
มันบ่เปรี้ยว
มันบ่เปรี้ยว <laughs> อันนี้น้องโจกมัน มันจะขายวิธีแสกนี่ผมจักผมจักไตมันจะเนี่ย
บอกมันบ่ส้มเจ๊ไงก็สั่งมามาบ่ส้ม
มันจะขายวิธีแสก เอ อมันผสมมันว่าโอเคครับผม
เหมือนยังมีใบเลื่อยบ่
เอาพริกพริกปลาเอาพริกปลาเออโอเค จัดไปนะครับให้น้องแป้งพริกปลาไปนี่ ปลาเอือบเกลือ
ปลาทานแล้ว
นะครับอย่างปลากินแบบแซ่บนะครับก็ลูกกับหลานอยู่นี่นะพี่น้องมันม้วนกันมันนี้ถือโอกาสให้น้องโอ้งามเลยงามเลยพี่น้อง
สบายไง
นี่ แป้งพริกปลานะครับ
จัดเลย
โอเคโอเคโอเคจังหน่อยเขาใส่เนี่ยจังหน่อย ย่างปลาน้องแป้งมานี่ย่างปลานิลตัวใหญ่นะครับกินกับขั่วหนูก็แซ่บๆครับพี่น้องเป็นเมนูแซ่บๆด้วยนัวโคตรปลาของเขาคือเก้าครับพี่น้อง
ลบถอนคนไอ้ ลอกหนัง ลอกหนัง เออลอกหนัง
โอ้งามเลยบาทนี้ตัวนี้งามกว่างวดก่อนๆพี่น้องงวดก่อนเห็นกับสร้างไก่สองคนนั่นนั่งเผาไฟเอา
จกตากันอยู่
<laughs> อ่ะตัวนี้เฮ็ดง่ายก็ง่ายท่านนมนัดมันเฮ็ดสูตรไม่ลวกเอาบาทนี่ เนื้อขาวจุนพูนพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ หนูพุกเลยเนี่ยเนาะเกินหนูพุกปะ
แมนแมนแมนนะ
หนูพุกใหญ่ครับพี่น้องไอ้เบานมนัดจัดสรรมานี่ นะครับพูดเบาไก่กับเล่นกีตาร์ล่อถ่ายอยู่เห็นไหมเมื่อกีตาร์เขาโอเคเบาดีไหม โอเคครับสวัสดีครับคุณ เบาไก่กับเขาเอาเอาเอาเดี๋ยวติดโคเวอร์เพลงหน่อยให้ฟังมานี่ พาไพ่บ่ไม่มาทำมาพาไพ่ไป ถ้ายุทธมิลาคุณว่าท่าน
แต่ว่าทำไมกินน้ำกันเด้อ
อ่าแล้วค่อยติดตามนุ่มนัดก่อนให้ถอนขนตัวนี้มาแล้วกันวันนี้ครับที่เป็นเมนูขั่วหรือขั่วพริกแกง
ขั่วขั่วขั่วครับ
ขั่วคือเก่าครับพี่น้องอ่ะคอยติดตาม
สูตรเหล้าเหล้าสูตรเหล้าเนี่ย
สูตรเหล้าคือเก่าเอาสัก ดับเบิลสองนะครับชาร์ปสองอีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็นกับครัวกันมันกับที่ครัวแบบตัวใหญ่เหมือนนี้ที่เป็นรสชาติแบบใดก็คอยติดตามเบิ่งนมดัดจัดให้มันนี่พี่น้อง ตอนรับจานไก่จงไว้ตั้งแต่ผู้ใดว่าวันอาทิตย์ต้องมาเด้อท่านเบาไก่มือตาเฮามา
ตัวนั้นตัวนั้น
จัดสรรเลยตัวใหญ่เฮาท่านว่าแม่นดีๆพี่น้อง เห็นบ่อุ้ย ตัวบิ๊กๆเลยเหลืองเลย โอ้ยพี่น้องขาวจุนพูนเลยบาดใส่กับมิวสิกป้าดดมนาเขตเป็นเหมือนนั้นผมกับอันเบาไก่สองคนสภาพบ่เป็นจังซี่ ขาวจั่วเลยบาดไปบรรสาวสำหน่อยสิบสี่สิบห้าพี่น้องเอาโชว์คักเลยเอาโชว์คักป้าดจั่วแน่นอนแน่นอน ครับผมก็สวัสดีครับนะครับได้เลยเด้อบาทนี่นมนัดขึ้นเริ่มย่างเลยกำลังเหลืองอำตั้มมานี่สิเป็นเมนูขัวคือเก่า
ย่างแล้วล้น
เอ้า อีหยังบาทนี่อัน
ปลาครับปลาครับ
เบาโชคบาเทศจังมานี่
ปลานี่ครับเผาครับเผา
เออสิเผาปลาพร้อม
ครับ
แต่แนว กินแซ่บๆมานี่นะครับเมนูร่วมคือเก่านะครับ นี่ขัวหนูกับย่างปลานิลแซ่บๆเมียงเนาะเพชรเป็นเมียงเนาะ
ครับ
เอ้ย
กินหลายเสียบหลายครับ
ลืม <laughs> ถ้าเกลือคักๆบัดพี่น้องเอ้ย
ผมไปท่าเขาเอินอาบเอาครับ
อาบอาบเกลือ
อาบเกลือครับ
อืม อ่ะเมนูแซ่บๆนะครับคุณสองตัวยังไง
หนูเนี่ย
แม่ใส่ไหมสิ
เอ้า
อืด
เนี่ยมึงหนูเนี่ย
อือหือให้แม่ใส่ไหมเพิ่นนั่นก่อนฮะเบิ่งเออสนใจหนูสนใจหนูก่อน หาพี่น้องมาเบิ่งโอ้ยแต่ว่าขาวจั่วปันสาวซ้ำหน่อยแท้
เอาหนูอยู่บ่
สีงามๆเอาหนูอยู่ปะคะ
เอา
เอาหนูไปค่ะเลยเลย
ตาตา
เอาครับวันนี้เป็นเมนูแซ่บๆแล้วอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นเมนู
เท่าไหร่สองร้อยตาให้สองพันเลย
ขั่วหนูนมหนัดนะครับ จัดสรรต้อนรับเบาไก่ ส่งขอความมาตั้งแต่พุ่นจงไว้เด้อวันอาทิตย์จักตัวเด้อท่านมันว่านะครับมือกีตาร์เฮานี่แหละนะครับก็เลยอ่ะจัดให้ตามคำขอนะครับ
จะได้ใหญ่ปีปัน หนูหน้าปีปัน
อืม
ไอ้แก่
ตัวบักแง่เลยพี่น้อง นมหนัดเห็ดสูตรใหม่สูตรลวกเอาขาวจนพุ่น วันเสาร์สิบสี่สิบห้าพี่น้องเอา อืมแล้วค่อยติดตามไปนะครับ
ตายกูตั้งตายอ่ะ
แล้วยังมีเมนูสองนะครับมันเบาโชคกับแม่สายไหมเพื่อกะทิย่างปลานิลอาบเกลือท่าน วันนี้เป็นเมนูไม่อาบเกลือแซ่บๆเผ็ดน้ำจิ้มเป็นเมียงก็ว่ากันไป
ตอนนี้นักร้องครับ นักร้องแนะนำ
นะครับเนาะ นี่
ปาดออกยังอ่ะ ปากน้ำปากมันนั่นน่ะ
โอเคครับผมเริ่มเลยเด้เริ่มลงมือเลยเด้เอาสูตรสูตรเก่าอ่อนปะ ตามคำขอ
คล้ายๆเดี๋ยวให้เขาไปซื้อของกัน
ตามคำขอพี่น้องเอาสูตรเก่าสั่นสร้างไก่ว่า ตัวบักใหญ่เลยเด้อมันนี่ตัวบักบิ๊กเด้อมันนี่ หนูพุกนะครับหนูพุกใหญ่เลยแหละมันนี่พี่น้องเห็นปะ อ่า เอฟ ซี โลกสวยอย่าว่ากันเด้อ เอฟ ซี โลกสวยเด้อเขาก็เฮ็ดเป็นแนวอยู่แนวกินแต่เฮานะครับพ้อง
ห้วยอ้อยหักวะล่ะอ้อยน่ะ โอ้ย
<laughs> โอ้ย ผู้ไปซื้อหอมนั่งเอาต้นใบอ้อยแล้วนายพี่น้อง
ผู้นึงสิไปก็อย่าสิไปหาซื้อเครื่องมาคันละได้ยังไง
<laughs> ฮะพี่น้องเบิ่ง ตั้งไก่ว่าบ่ถือใจสั่นลกคนออกเบิดโพดว่าสั่นมันสิบ่หอมมันว่า โอ้เอาสูตรใดเป็นสูตรใดเนาะบาทนี่เฮ็ดหยังก็บ่ถือใจว่าสั่นเอาลองเบิ่งนี่ก็ได้เอาสูตรแบบเป็นแปลนเหมือนกันนะ
โอ้ห่อนเหรอวะ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง เครื่องในนี่ได้เบิดได้พี่น้อง
โอ้ใส่เบิด
ขี้เพี้ยก็บ่ต้องตีบเด้อพี่น้องขี้เพี้ย้ก็
โอ บนบางได้ดิ
เฮ้ยคักหลายพี่น้องอู้มันน่ะ วันนี้ ขั่วหนูพุกออมหนูพุกคือเก่าเลยพี่น้องนี่ เวอร์ชันสอง สูตรใหม่พี่น้องจานไก่เห็ดใส่เกี้ยวหางให้แล้ว โอ้ยนี่เลยใส่เกี้ยวหางนี่ ใส่กับยักษ์ปลาดินเบิ้งมาเบิ้งพี่ของแท้เฮาบาดนี่ เอ้ยหนูผูกใหญ่เห็ดสูตรเก่าเอาไข่ครึ่งมาแต่มันว่า
เมื่อเจ้ากลับมา
เนื้อเนื้อเลยนะครับมันนี่มันได้เนื้อคักมันนี่ครับพี่น้องเนื้อเนื้อคักเลยมันบ่ อืม สูตรขั่วแซ่บๆขั่วอ่อมแซ่บๆนะครับคันบอกผมใส่ผักสะเดาดิน
ไกลว่าบัว บอก
ผักกระเดาลงไปก็ว่าไป ผักใส่ผักกระแยง
เออ อะไรวะ
อยู่นี่เบิด นี่
บอกว่าออกโมงเลย
ผักใส่กำลังขึ้นงามพี่น้องบักพริกนุ่มนัดกำลังได้ผลอีกแล้วนี่
ทักไป
พริกนุ่มนัดได้ผลอีกแล้วนี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องอือหือ
ลูกกระทักมานี่
ขั่วหนูอ้อมหนูเวอร์ชันสองนะครับสูตรสร้างไก่นะครับวันนี้มื้อนี้ได้หนูใหญ่จัดหนูใหญ่เลยบัดนี้นะครับ อืม โอเคครับ
ดีแล้ว
เอาพี่น้องเอา
โอ้มันบอกให้ไปเอาอยู่ดิ
ฮะต่อนะครับแม่ใส่ไม้กำลังสีย่างปลานิ่นแซ่บๆเพิ่น
ไปอยู่
ปลานิ่นเห็ดน้ำจิ้ม
ไปจับรถมา
แซ่บๆนะครับมื้อนี้ก็เมนูขั่วหนูกันนะครับ
มาป่ะ
เป็น
พี่เคยได้ได้
สองเมนูใหญ่
พี่หนาระวังเลย
แม่ใส่ไม้เบิ่งให้นะครับ ใส่เกี้ยวไม้สั่นสร้างไก่เฮ็ดให้เบิ่งแต่เบิ่งแต่แต่ซีมเบิ่งครับพี่น้อง
บ่ทันได้นอนเลย
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเด้ครับบัดนี้เหลือแต่แต่สิขึ้นเวทีครัวเฮา เห็นบ่พี่น้อง ขั่วหนูสูตรเวอร์ชันสองชาร์ปสองมานี่นะครับสูตรสูตรสองนี่ทางไก่ใส่พริกแกงนี่บ่
ใจ
บาสิบาสิใส่พริกแกงลองเบิ่งนะจ๊ะ โอเคครับผมคอยติดตามแล้วก็มีเมนูย่างปลาอีกสักรอบหนึ่งนะครับผสมไข่เกี๊ยวใส่เกี๊ยวหางมาท่านอะไรมาพี่น้องอ่ะถ้าซีเบิ่งนะครับ แซ่บๆนัวๆคนปลาของเฮาคือเก่าครับพี่น้อง เวอร์ชันสองจากเชฟไก่แล้วก็เชฟโชค ประหยัดแต่บ่ไทยเพิ่นตาเหลื่อมบ้านม่านมาใส่เอาไทยเพิ่นจักหน่อยเนี่ยเสียบักพริกก็ได้ เออฮะ
เฮ็ดแก้วครับแก้วแก้ว
เออเอาแจวนะครับนะเออ
พวกเราลุกมาจากกล้องแน่ครับเห็นว่ากระได
เออเออเออ
เดี๋ยวเอาหัวซิงไข่กัน
โอ้บังคนรอจังเลยนี่ หนวดเข้ามันจะโกนได้ไหม
มันกำลัง กำลังเสียบเสียบพริก ค่อยตำแจวพี่น้อง
เปิดแล้ว ไก่
เชฟโชค
เปิดไปเลย
โอเคครับ เชฟโชคเพิ่นจีจีพริกนะครับเพิ่นติตำน้ำจิ้มปลานิ่น อันนี้ก็คือเอือบเกลือเรียกว่า
อาบเกลือครับ
มันเอาเอือบเกลือ
นะมาอย่างนี้มึง
อาบเกลือแต่เลยแต่ว่า
เออมาแม่
เอาเอาเอาเขาไม่ได้ใส่ข่าบ่เอา ใส่เกี้ยว ใส่เกี้ยว หางเลี้ยวเลี้ยวพี่น้องกำลังเหลืองแดง
ฟังฟังไว้ยังไงใส่ไฟ
อือหือพี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่เกี้ยวหางเบิ่งใส่เกี้ยวหาง
ตัดคนละขอคนละคำเนาะไอ้ไก่
อืม
มามา
โอเคครับพี่น้องเบิ่ง
รับตาจับเอาด้วย
จวดเลย เอาคุณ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 เธอเอาลงอีกจังหน่อยเป็นยังครับผมสิสุกป่ะครับ
โอ้บ่ฝ่าวครับเศร้าปลายสุกครับ
เออบ่ฝ่าบ่ครับโอ้บ่ฝ่าทำเป็นมานะครับ
ให้มันเหลืองอุ้ยหุย
มันเหลืองไอ้ห่วยเนาะเชฟเนาะ
ครับ
โอเคครับ เขาบ่ใส่ข้าวบ่ครับ
บ่ครับ
ใส่หลายล่ะ
ใส่หลายเขาไม่เห็นขาครับ
โอเคครับผม ได้ยินคุณคุณนี่ครับ กันเป็นอันเชฟโชคมากนี่
โอ้เนี่ยมึงหนาเขาก็อยากมีค่าน้ำแล้วล่ะ
ได้ยินคุณคุณเลยสัตว์เออ อ่า อันนั้นอันบ่ใส่ข้าวบ่ครับ
บ่ครับ
แม่นบอกคนไม่ใช่
คันใส่หลายล่ะครับ
ใส่หลายเขาก็ไม่เห็นขาครับ
แต่นาเสมอเขาก็บ่มีค่าให้น้ำแล้ว
มันมา โอเคเปิดนะติดตามเมืองทางไก่กำลังซอยตะไคร้ครับผมมันเฮ็ดกินเตเว่นครับพี่น้อง ย่านนั้นเบาไก่มือกีตาร์เมื่อเตเว่นนะแล้วเฝ้าเตเว่นพอท่าน โอ้มาตั้งแต่วันอาทิตย์ปุ่นเดี๋ยวเฝ้าจงไว้แน่เด้อท่านมันว่าเดี๋ยวอาทิตย์เขาไปหาท่านมันว่า แต่ว่าน้ำบักตูมาท่านมาเลยไก่น้ำบักตูมาให้เพิ่นนี่นี่ เชฟนี่เออน้ำบักตูมาให้มาเออ เออส่งมาเนี่ยเออส่งมามันนี่เขาเสียเอียงกับมันนี่เขาว่าเขาว่าสีอ้อมหนูมันบ่
เบื้องแดงตัว
มันว่าแป้งอ้อมหนูอันนี้ก็เกินผักเอียงนี่ ผักนี้ผักอะไร ต้นหอมบ่แม่นอยู่ซั่นบ่บ้านเฮาเอิ้นหอมบัวเด้นี่ บ้านตัวเอิ้นหอมหยัง
ก็หอมบัวนะ
แม่นอยู่ซั่นบ่อันนี้เด้ผักเอียงนี่นี่นี่ผักเอียงนี่
ผักขะแยง
ฮะ
ผักขะแยง
ฮะ
ผักขะแยง
หาเว้า
เอา
ผักกะแยงบ้านโตบ่จังเสีย
เอากันจังซี่บ่แม่นบ่
บ่แม่นเพิ่นผักกะแยงเพิ่นว่า
แกนผม
เออผักสะเดาดินนะครับ
บ่ฮู้ดอก
เออผักกันผักสะเดาดินกับคือผักแกนขมมันเฮา มันเฮาก็คือ
ผมก็เพิ่งเห็นมันนี่แหละพักแกนผมด้วยนี่
ผัก <coughs> ไอ้น้องแป้งเพิ่นนั่น
โอ้ยอย่าว่าผม
เดี๋ยวระบาด
ล้างผักก่อนผักชีรอบนึงนั่นบ่อันนี้ผักชีผักชีอย่างนี้ผักชีอย่างเพิ่นผักชีอย่างนี้
เล่า
คุณอภิโชค ผมผมกำลังถามน้องเอกคุณมาสอดแทรกอย่างไหนคุณคุณนี่ฮะเขาถามมายืนใกล้กันเท่าวาสนา เออเห็นไหมเร็วๆมาพี่มายืนใกล้ๆน้องแป้งเห็นไหมเร็วๆ เกรงใจบ่ ก็น้องแป้งเป็นหลานสร้างไก่นะครับถือว่าเหมือนเห็ดขั้วอยู่หลังบ้านเนี่ยมาเป็นนางเอกจะจะข้าวหนึ่งเป็นผู้ล้างผักให้แป๊บนึงก็ได้มาล้างมาล้างมามามาล้าง
น้ำน้ำส้มสุ่มมันมาไกลว่ะ
โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วหาแนวใส่ข้าวแป้ง ใส่ดีกันอะไรแป้ง ใส่ตะกร้าไงเขาหรอกเออ นะผักงาม ผักกระงามนะครับคนกับผู้งามนะครับลากผักกระงาม
แต่ว่าไม่ใช่
อืม โอเคนะครับเนาะ
มากิน
วันนี้ที่มี
ส้มหวาน
รายการขวานหนูด้วยวันนี้ได้กินกินด้วยอยู่กับขวานหนู
อยู่ก็มีไส้เฮานี่เป็นอบตอยู่ได้
เออ กินขวานหนูน้ำกันนะครับ กัน เอาตัวแหละหน้าตัวแหละเป็นผู้เฮ็ดสู้กินแซ่บๆอืม
มาอยู่สาม
นี่ผักสะเดาดินนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใส่หลายดอกใส่หลายมันจะขมจะขมบนนัวเขาใส่พอจักน้อยนะนะครับพี่น้อง โอเคครับผมนะครับให้น้องแป้งล้างผักให้เรียบร้อยแล้วเอา มาโชว์แค่ต่อเข้าไปนี่
บ่ส้มครับ
เอามันผสมเป็นยังไม่จะผสมครับผม
มันบ่เปรี้ยว
มันบ่เปรี้ยว <laughs> อันนี้น้องโจกมัน มันจะขายวิธีแสกนี่ผมจักผมจักไตมันจะเนี่ย
บอกมันผสมเจ๊ไงเขาสั่งมามา
มันจะขายวิธีแสก เอ อนี่น้องแป้งแล้วท่าน
ใจมี
อ่า
มีใบเลื่อย
เอาพริกพริกปลาเข้าพริกปลาอ่าโอเค จัดไปนะครับให้น้องแป้งพริกปลาไปนี่ ปลาเอือบเกลือ
ปลาทานแล้ว
นะครับอย่างปลากินแบบแซ่บนะครับก็ลูกกับหลานอยู่นี่นะพี่น้องมันม้วนกันมันนี่ถือโอกาสให้น้องโอ้งามเลยงามเลยพี่น้อง
ความเป็น สบายไงไก่
นี่ แป้งพริกปลานะครับ
จัดได้
โอเคโอเคจังหน่อยเขาใส่เนี่ยจังหน่อย
เดี๋ยวเมาวันนั่งสิ
ย่างปลาน้องแป้งมานี่ย่างปลานิลตัวใหญ่นะครับกินกับกวนหนูก็แซ่บๆครับพี่น้องเป็นเมนูแซ่บๆด้วยนัวโคตรปลาของเขาคือเก้าครับพี่น้อง
ลงมาเสียเพิ่น
ครับผมในขั้นตอนการตำเครื่องแล้วนะครับใส่พริกแกงลงไปจักหน่อยแล้วนะครับตำเครื่องให้ละเอียดละเอียดแล้วแล้วสร้างไก่ จัดพริกแกงลงไปนะครับ นี่แหละผักของเฮาน้องแป้ง แกล่างไว้กับพวกผักสะเดาดินนะครับ
แรงมาเสร็จแล้ว
นี่ขั้นตอนเลยนะครับพี่
ไปก็ไปเอามากินดูอยู่ดิ
ใส่พริกกรอบพริกแกงกันไปแล้วงามงามพี่น้องจะได้ขึ้นหัว
เข้าแก๊สหมดตัวนี้
ลุงโจกไปฝานใส่ได้ยังโจกนะ
แกนมันสิบ่สม ถ้าบ่เข้าแกน
โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง ขั่วหนูพุกมานี่นะครับสูตรใหม่สร้างไก่ใส่พริกแกงจักหน่อยนะครับนุ่มดำโปเก็บแบบนี้ใส่บ่ เอาพริกเหรอ อ่านี่ตัวพริกเหรอเฮานะครับ
ไหมมันสิเข้าตา
กำลังงามพริกเหรอกำลังสวยกำลังนั่นนะครับพี่น้อง นี่เริ่มเลยดิโอ้ยบ่มีน้ำปลาแดกกันเน็กใส่เนาะนี่เนาะอ่ะนี่นะปลาแดกปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวเอาพี่น้อง สร้างไก่ใส่ไปแล้ว
ไอ้ไม่ที่มันเน็ตเสียไหมเป็นไม่บลูทูธ
นี่ปลาแดกนัวเอาใส่ขั่วหนูลงไปนะครับ ปลาแดกมาเต็มหน้าไปเลยครับพี่น้องนี่นี่ของแซ่บของนัวนะครับ ติดติดตามได้ใส่รอดนี่ละนี่นะตอนลงนอนยังพอดีเลยครับพี่น้องนี่
โอ้ยบ่เอา ผิดสูตร
ที่สุดป่ะโอเคครับผม นี่เห็นป่ะพี่น้องโอ้ฟังมิวสิกไปได้เห็นกับเขาไปพร้อมพี่น้อง นี่เบ้าโชว์ก็กำลังสียับมังม่วงสู้กิน สูตรแซ่บเพิ่นนะครับ
ซื้อเลขได้กระดาษ ซื้อสาได้นอน
อ่า
ซื้อหมอนได้หมุนซื้อนุ่น
อืม
ซื้อประตูได้ปน ไว้ซื้อนุ่นอย่างเงี้ยเสีย
เออ
ของจองตัวคนว่า เออมันของจองได้ไหม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับผมซื้อยังก็ได้นอน
เอ้ยซื้อสาได้นอน
ซื้อใส่ได้นอน
ซื้อเลขได้กระดาษซื้อสาได้นอนซื้อหมอนได้หมุนซื้อประตูได้ปน
นี่กระดาษไป จัดเข้าไป
ซื้อนุ่นได้เงี้ย
ครับผมไป จากสองเก็บ
จัดการโอ้ยจะมาเศร้า
นะครับ
ใครกันนี้
น่าโอ้ยกันได้เสียงครอบหมอเลยเป็นเป็นตาแสบเลยพี่น้อง
เสียงคอหมอป๊อกป๊อก
กันได้เสียงครอบหมอป๊อกๆเลยเป็นตาแสบเลยพี่น้อง
คอแห้งไปหมอหัวเมียดาดิ
พูดเซลพูดเซลเบาไก่เอ้ยเบาแดงเซลนะครับ
หมอลั่นครับ
ฮะหมอรันสามเทือแต่เป็นว่า ครับผมนี่เอาเลยได้ป่ะนี่เริ่มเบิ่มหมอลั่นรอบแรกแล้ว หมอลั่นแล้วพี่น้อง เบาแดงไปเบิ่งเมื่อกี้เข้าไปไหมเฮ้าเบาแดง หมอลั่นแล้วหมอลั่นแล้วอ่า
โอ้ยใส่หลายโอ้เบิ่งขอหมอได้เด้อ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 
อืม
พอจังขอหมอยังโอ้ย
อ่ะเบาแดงเก็บพริกรอใส่ขั่วหนูแล้วพี่น้องเออหือยังไม่พูดได้มองกล่องปะเนี่ยรอเนี่ยเออหนึ่งเม็ดเจ้ากินได้เจ้าเป็นผู้กินได้
ไอ้เนี่ยจมมาคัก เอาใช้ยอดผม ใช้ยอดใช้ใช้ยอดผมบ่ครับ
เออบอครับผม
ผมก็ยอดใช้อีก
พ่อละสิกินเบิดบ่นี่
อ่ะเด็ดใส่เด็ดใส่
โอ้เดี๋ยวหาหน่อยบวบกันมาหากับมึงหน่อยมันเป็นตาแสบตัว
ทำอืมทำเออหาหน่วยบวบ ตัวนี้ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยครับคือบอลครับตัวนี้
โอ้อันนี้กำลังโอ้อันนี้กำลังกระแสบอีกจังหน่อยนี่โอเคเลยจังสีเลย
กำลังอวบกำลังเป็นสาว อีกหน่อยจังหน่อยจังหน่อยโอเคเลย เฮ้ยกากไหล
เอาหน่อย
ไปทีแล้วพี่น้องหมอลั่นรับสองเอาเด็ดใส่
เออเออ
โอเคครับผมเอาสร้างไก่เติมน้ำจัง
น้ำแล้วใส่น้ำแล้ว
ตามไกลห้องสุดยอดเลย
หน่อยแล้วพี่น้อง อืม นี่เห็นบอกพี่น้อง
ย่ำไหน
อ่ะเติมน้ำแล้วเติมน้ำแล้วหมอลั่นแล้วโอเคครับผม
มันจะมาอย่าง
อื
มวยบ่ตีเนาะ
อสุดยอดครับ
เนี่ยมันจะมาอย่างของมันอ่ะ
โอเคครับ นี่ โอเคครับนี่มาแล้วมาแล้วเอ้ยสุดยอดสุดยอด
จัดไป
โอเคครับผม ขั่วหนู
ขันกินหมดแล้วบอกเด้อสาโทยังอยู่ขวดหนึง
สูตร สูตร สองนะครับชับสองนะครับ เวอร์ชันใหม่นะครับใส่อาจจะตำใส่เครื่องพริกแกงสักหน่อยนะครับกดก้อนในครัวแบบอีสานอีสานมันเฮาบัดตอนนี้ออกภาษาไทยจักหน่อย
อันนั้นขวดโบราณโบราณอันนั้นโบราณนะ
อืม อะไรโบราณเล่นบ่โอเคครับผม
อันนั้นโบราณ
อืมสูตรโบราณมาสั่นเป็นว่า
ใส่ตู้เย็นไปเด้อมาใส่ตู้เย็นอยู่
โอ้ยบอกเบิ่งบอกพริกหลอเป็นน้ำแซ่บๆครับพี่น้องพริกหลอเฮา
สาโท
ยำเปาะยำเปาะเลยโอเคครับผม
โอ้ย
เอาขาลั่นรอบสามนี่คือสูงกันบ้างครับนี่ ลั่นรอบสามนี่รอบรอบสองแล้วโอเคครับ อ้วซั่วแล้วบาดเดี๋ยวทางไก่ว่านะครับอ้วซั่วแล้วไปเบิ่งกันทางเบาไก่พอแดง
โอ้ยว่าเบิ่งดอกเดี๋ยวบอกกูเฮาจะคอหมอเดี๋ยวคอสิหมอสิห่างแล้ว
อ้วซั่วแล้วบ่นี่ อืมขาดอันนั้นไหม ขาดหยอดผักใส่มาใส่
งานฟักไส้โอ้ ใส่ล่ะ
ใส่ใส่จักสองสามใบใส่
ใส่งานฟักไส้บ่
เออ
เอาไปเคี่ยวหรอเพีย
แห้งเด็ดแห้งแตกเด็ดรอดเด็ดเด็ดแห้งแตกเอาแต่เอาไปแก่ๆมันเด้อ
โอ้ยอย่าใส่มันจะตาย
บ่ตายดอก
เล็กกันหน่อยอยู่
หยุดหยุดแดงมึงห้ามเด็ด
อย่าอย่าอย่า
หยุดหยุด
โอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้มีการ
เจ้าเจ้าเอาไฟสีเด็ดแล้ว
มีการหวงหวงวักใส่ไปเด้อ
ไฟสีเว้าแล้วไฟสีเด็ดแล้ว
วักใส่เพื่อนอะไรกำลังเกิดกำลังปงเลย
ถนนถนอมกันเลยเนี่ย
อย่าเห็ดอย่าเห็ดเอาไปให้มันใหญ่เนี่ย
เออเอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่ง
เออใส่ไปยังไงวะใส่
เอาใบหนึ่ง
บอมมันต้องมีครูดิ
มันต้องมีกูเอามาใส่อีกใบหนึ่ง
เอาอีกใบนึง
ว่าตายดอกเอามาใส่อีกใบ
เอ้ยผู้นึงอะรุ่นอยู่
เป็นแม่เห็นจนได้ไหม
เออ เอาโอเคไปที่สองนี
มันต้องมีค่รูมันต้องมีครูมันต้องมีครู
ไม่ต้องแมนพี่น้องใส่หยอดผักใส่
มันขึ้นมาแบบโมโห
โอเค
คอย
โอเคโอเคครับผม
เอา
ไปนั่ง
ใส่
ใหม่มา
ไปนั่งกรรมการวน
หยอดผักใส่ ครับผมนี่สูตรสูตรอีกสูตรหนึ่งก็แต่ผมตั้งไก่กำลังเตรียมผักนะครับ มันว่ากันขันมันบกขมจังหน่อยนี่กันขมบกขมจังหน่อยเขาก็ใส่ผัก
เปลี่ยนขมเปลี่ยนขม
ผักสะเดาเนาะหรือใส่ดีว่าเข้าไปยังไงก็ได้มันมีขมจังหน่อยพี่น้อง
บอยใส่ครับใส่ดีงัวเลย
อืมใส่ดีว่าไปเลยใส่ตั้งไก่ป่ะ อืมเขาเตรียมผักไปก่อนนี่นะ อ๋อครับมีผักเขาก็มีพวก
อยู่นี่ไงป๋าตรงร้านซ่อมมอไซค์ป๋าถามพาป๋ามา
ผักชีอย่างพวกเขานี่แหละผักชีต้นหอมนะครับธรรมดาเขานะครับ เป็นแนวใส่ง่ายๆของเขาของอีสานอีสานสูตรโบราณสั่นสั่งไก่บานครับ
ป๋าจะมาไหมเนี่ย
เป็นสูตรโบราณโบราณอีสานบ้านเรานะครับ
ต้องบอกต้องเลือกต้องครับ
บรรยากาศสวนพริกของเฮาครับ โอ้ยรายการเลย สั่นไก่เบาแดงว่าหมอรันนี่สองเทือนนี่ได้การแล้วเนี่ยเอาไปสิลองซิมมันก่อน
ป๋าบอกว่าเดี๋ยว
เขาท่าบ่นะครับ
จะพา
อืม
เราไปเก็บผักไป
รสดีนะครับไปใส่กล่องสิ
ใส่ในกาแฟ
โอ้ยผู้เตรียมตาซิมพี่น้องนี่ เอฟ ซีตาซิม
เอาคนคนคนมาซิมมึงดูนัวบ่
เบา แดงของเฮานะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้คนนะครับเด้อ
อันนี้คนเป็นว่าพี่คน
อันนี้คนอันนี้คนเอออันนี้คนคนคน
คนตะก่อนเฮ้ยสุดยอดสันมุกหลายขนาดอ่ะ
เอาไป
อยากให้ซิมลองเบิ่งเป็นยังไงครับเป็นเป็นแซ่บสีนัวบ่
คนคนหรอบ่
คนแล้วครับอันนี้คนแล้วครับ
คนแล้วครับเอาซิมบ่นี่
นัวบ่เพื่อพักน้ำเด้อให้มัน
เอาซิมเบิ่งกันนัวบ่
ไม่ยอมสิ
นัวบ่
พักน้ำ
เอาซิมซิมซิม
เพื่อพักน้ำ
เอานั่นเอานั่นไม่พ้นขา
อุ้ย
ไอ้กูโยนออกมาเลยวะ
ว่าจังไหนว่าจังไหน
ขา
เพื่อพักน้ำ
ว่าจังไหนครับ
ขา มันบันนัว
ให้มันนัวๆจังหน่อย
ว่าจะนัวอันบ่อ่าการนัว
มันบ่นัว
เป็นไง
ฮะ
เขาใส่ผักลงไปมันสิจางๆ
ใส่ลงไป
มันบ่นัว
อืม
โอ้
พอ
เออนัวคักบาทดิ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยนัวคักนัวคักบาทนี่เออคนไปสักหน่อย แต่ว่าขอยนำแขกน้อยๆบ่ครับนำแขกน้อยๆบ่
ผงนัวใส่อีกบ่ผงนัว
ผงนัวพอแล้ว
เอ็งบอกให้ขึ้นดิจะบอกให้ใส่ดิเดี๋ยวสิว่ามันสิวันว่า
เจ้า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 วะ ต้อง ต้องใส่น้ำไอ้
คักแล้วพี่น้องเลย
นั่น
นี่คักแล้วบาทนี่เอาจัดไป มาซี่บังซี่บัง
โอ้ยเราจะได้กินมั้ครับเนี่ย
หอมห่วยห่วยเลย
หอมห่วยๆเลยท่านพี่น้อง
จะได้กินมั้ครับ
ใช่บ้างใช่บ้าง
ฮะ โอเค
มือตาว่าหอมแห้ง
เริ่มนวดแล้วประมาณนี้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ว่าสั่นได้อยู่ว่าสั่นพะนะ
ได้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 โอเคครับโอเคครับ
ฮะ ตั้งไก่สิเริ่มเตรียมผักกันได้บ่าวแดงสิเตรียมผักกันได้บาทนี่เอาผักลงใส่กันเจอกันสุกแล้วกินได้เลยพี่น้องบาทนี่ ฮะ ขั่วหนูสูตรโบราณนะครับแบบตั้งไก่บ่าวแดงนะครับเป็นผู้จัดสรร
อันนี้รุ่นใหม่อันนี้รุ่นใหม่
อันนี้รุ่นใหม่โอ้ยว่ามันโบราณเล่นรุ่นใหม่แล้ว
อืมรุ่นใหม่รุ่นใหม่ รุ่นใหม่บ่
เออรุ่นใหม่ด้วย
กลัวแล้วดิ
โอ้โหโบราณแล้วเออเอารุ่นใหม่รุ่นใหม่
เอออันนี้รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่
แก้ข้าวแก้ข้าวได้
อันนี้สุดยอดครับอันนี้สุดยอด
สุดยอดเลยบาทนี้โอ้สุดยอดครับผม
เมื่อนั้นได้กินอยู่
ครับผมพี่น้องบาทนี้เรียบร้อยเลยได้บาทนี้เฮาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ยแต่เสียบครับพี่น้องเอ้ยกำลังละอุละอุเลยบัดนี้มา เราจะได้กินขั่วหนูสูตรใหม่ของเราสูตรช่างไก่ของเรา สูตรใหม่สูตรใหม่ นี่ได้เวลาแล้วนะครับขั่วหนู
อยู่ปานแล้ว
ขั่วหนูอีกแล้วสักรอบหนึ่งนะครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำให้ยังมันก่อน
สูตรใหม่สูตรนั่นครับพี่น้อง ครับผม
ไก่
ไปกินเงี้ยก่อน
โอ้ไปเอาหนูมาจากไหน
อุ้ย
ไก่ยับไป
สุดยอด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 ครับพี่
อ๋อ
ได้ทำหน้าที่ข้าตะตีตะไกอย่างเดียว
น้อง ขั่วหนู
ยังมีอีกตัวหนึ่ง
มานี่
นะครับฮะ
นั่นนี่คุณป๋านั่งป๋า
นั่งกินอยู่กับไอ้จักรตรงนี้ซอยห้อง่นี่
นี ขึ้นมาเลยบาทนี่เอาตั้งไก่เอาเอา
ครับ
แล้วกลับไปบ้านไปช่วย
ตักไปก่อน
เมียเก็บผ้าพักแล้วมาเนี่ย
ยอดสุดยอดสุดยอดแล้ว
โอ้โห
พอเลยไปทางหลัง
แหมขั่วหนูสุดยอดเลยบาทนี้
ผักบ่มีเลยบักโซกซื้อหอมมาหน่อย
บ้าน ไอ้แดงโทรไป้
โอ ยสุดยอดเลยพี่น้องเออ
เฮ้ยหลังบ้านเงียบกิ๊บ
เป็นไงมึง
ได้การแล้วล่ะพี่น้องได้การแล้ว อืมตักไปยักถ้วยหน่อยก่อนเสียดายอาจารย์เพิ่นมา
บ่อัน
อืม
ให้สมบัติ
โทษครับผู้ใดที่หนักหมดแล้วเนาะ
เออสบายครับ โอเคครับผมบุ้ยมา ป้าเพิ่นก็มากินขั่วหนูน้ำมานี่แซ่บๆนัวๆเลยพี่น้องกับขั่วลิ้นปลาของเฮา
แม่งอยู่บ้านมันเห่ารำคาญ
เอ้า
แซ่บเลย
เอ้านั่งนี่แหละ
เอ อเบาแดงซีบด้วย
ป๋านี่ขั้วหนูขั้วหนู
เอ อเออนะให้เพิ่นให้ปลาเพิ่นซีบน้ำเออเอา
เอาเลยเอาเลย
คักบ่คักบ่ จวดแล้ว มา
เอาไปใจเอาไป
สุดยอดเลย
สุดยอด
มาพี่น้องมา
ผมอมลำ
ขั่วหนูด้วยกันครับพี่น้องขั่วหนูด้วยกันฮะ
ผม ผมอมลำ
ขมนัวขมนัวฮะ
ผมอมลำ
เออปลาเพิ่นดำอู้เพิ่นปลาเพิ่นก็เคยกินด้วยกัน
บัดมาทำไมเนี่ย
สุดยอดไปครับผมสุดยอดเลยสุดยอดเลย อ่า
ใส่เขาใส่สะเดาดินด้วยนี่
เอาโชคเอาไก่เป็นซีบไป
กำลังที่ไปตักให้น้องสัน
อืม
เฮ้ยกินเป็นเบ้าเนี่ย
เอาเดี๋ยวได้ครับบัดนี้ขั่วหนูมาเลยได้บัดนี้ขั่วหนูปุกใหญ่นะครับ
โทรไปหา พี่จักรพี่จักรกลับมายัง
อยู่เลยห้อง
เฮ้ยได้กี่ร้องเพลงอยู่
ชาบที่สองชาบสองครับพี่น้อง
เออ
ก้อยมัน
แซ่บเลยแซ่บนัวเอ
ไลฟ์สด
มก้ใส่ใบกล้วย
ย
โอ้โหอันนั้นน่ะ
คักหลายบัดนี้ฮะ ไปจัดสักคักเลยบัดนี้
พ่อบอกคมหน่อยเว้ยพ่อแล้ว
ไก่ครับ
แน่แน่
พ่อแล้ว
เอาโชคเอ้ยนี่โชคนี่จริงกินเป็นแต่แซ่บคักนี่
มาได้ไหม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 
นี่ละ สุดยอดครับผมนี่
พี่เพิ่งสั่งไก่พี่เพิ่งสั่งไก่พี่ของแท้พี่
เออ เออเบิ่งเบาแดงสั่งไก่แล้วเบิ่งนะครับมือเอา
โอ้ สั่งไก่ว่างซ้อนเลยวะ
อืม
เออสั่งไก่ว่างซ้อนวะ
อื
มาจากไก่เลย
ม
เฮ้ยระวังหมากัดไก่นะ
เอาแล้วโอ้มันใส่พริกเหรอ
เอาโชค ยังเหรอ
แหม่แมงวันยังฝ่าไว้เดี๋ยวนี้
ใส่พริกหน่วยครับแกปะ เอ้ย
โอ้ยเฉย
เฮ้ยโชคแก้วกูเสียแก้วกูตัวนั้น
แก้วไปเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านเลยนะ
นั่นนั่นเอ้ยคักแล้วคักแล้วเอาไก่เอา มาครับพี่น้องครับ ขั่วหนูแซ่บๆนะครับสูตรสร้างไก่ของเฮาครับ
พริกมันสุกแล้วมันบ่เผ็ดมันหวาน
อืมออกหวานเล่นบ่พริก
ซุกก็ใส่มันเนี่ยวันอาทิตย์
อ่า
สุกผ่านมากสองมือแล้ว
โอเคครับผมเจอเจอกันคลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้แซ่บอีดีครับผมขั่วหนูพุกนะครับพุกหน้าใหญ่เลย
คั่วใส่หม้อนะครับ
อืม โอเคครับผม